สวัสดีค่ะ เราก็มาต่อกันเลยนะคะ หลังจากที่เราเก็บเชือกก้นตะกร้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปการเตรียมขึ้นลายในการเตรียมขึ้นลาย เราจะต้องทำการ ถักตะขาบปากนะคะ รอบปากตะกร้าค่ะ ถักตะขาบรอบปากตะกร้าอย่างนี้นะคะ คือใช้หลักการเดียวกันกับทำตะขาบก้นนะคะ คือวัดรอบปากตะกร้า 14 รอบนะคะ หรือบางคนจะเรียก 7 รอบทบครึ่งก็ได้ค่ะ แล้วก็เริ่มถักปากตะกร้ากัน อันนี้คือไม่ทำให้ดูนะคะ ไม่ได้ทำให้ดู เพราะว่าการถักตะขาบรอบปากจะใช้วิธีเดียวกันกับการถักตะขาบรอบก้นนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำ เกลียวเสานะคะ ทำเกลียวเสาทุกเสานะคะ เพื่อเป็นการปิดรอยเชือกนะคะ ปิดรอยเชือกที่เราพันโครงไว้ตรงนี้นะคะ แต่สำหรับบางคนอาจจะไม่ทำการ ถักเกลียวก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะมีบางลายที่เราจะใช้วิธี ถักพันไปกับ โครงเสาเลยก็ได้ แต่บางคนอาจจะไม่ทำหรืออาจจะทำก็ได้นะคะ การทำเกลียวเสาก็เป็นการเพิ่มความสวยงามนะคะ เป็นการปิด ลักษณะของการพันโครง ที่อาจจะไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ เวลาถักไปแล้วเราก็จะเห็นโชว์ลักษณะเกลียวเสาด้านในแบบนี้ด้วยนะคะ การทำเกลียวเสาของเรานะคะ วิธีการทำเกลียวเสา เราจะใช้ วิธีการแทงนะคะ แทงเชือกเข้ารูที่ชิดกับขอบเสานะคะ ที่ชิดกับเสาให้มากที่สุดนะคะ หรือบางคนอาจจะไม่ใช้วิธีแทงเชือกนะคะ แทงรูเข้าตรงตะขาบ อาจจะใช้วิธีการพันไปเลยก็ได้ แต่โดยส่วนตัวแล้วเราจะใช้วิธีการ แทงเชือกนะคะ แทงเชือกเข้ากับ ตะขาบปาก แทงเชือกเข้ากับตะขาบปากนะคะ เพื่อเป็นการยึดไม่ให้ เชือกที่เราพันเกลียวเสา ไหลลงมานะคะ ไม่ให้มันไหลลง ก็คือเขาจะชิดกับขอบปากมากที่สุด การทำเกลียวเสานะคะ เชือกสำหรับทำเกลียวเสาจะวัดเท่ากับเชือกที่ทำตะขาบนะคะ คือ 14 เท่าของจุดที่เราจะทำเกลียวเสานะคะ อย่างเสาความสูงเท่าไหร่เราก็คือวัดไปเลยค่ะ 14 เท่า นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เราสาวทบครึ่งเรียบร้อยแล้ว วิธีการทำเกลียวเสาก็คือเราจะถักไปด้านเดียว เราจะถักไปด้านเดียวนะคะ ถ้าเป็นทำตะขาบเราจะซ้ายทับขวาขวาทับซ้ายสลับกันแบบนี้ แต่การทำเกลียวเสาก็คือถ้าซ้ายทับขวาเราก็จะซ้ายทับขวาไปเรื่อยๆเลยนะคะ การทำเกลียวเสา อยากได้เกลียวถี่เราก็จะใช้วิธีทำถักไป3ครั้งแล้วเราก็จะบิดมันก็จะเริ่มเป็นเกลียวแบบนี้ลักษณะนี้นะคะ หรือบางคนอยากได้เกลียวห่างเราก็จะทำ สัก 4-6 รอบแล้วค่อยปัด เขาก็จะห่างขึ้นนะคะก็จะห่างขึ้นอย่างในตัวอย่างนี้จะทำ 3-4 นะคะ 3-4 รอบแล้วเราก็บิดเกลียวเขาไปค่ะ เราจะถักไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ถักให้ครบทุกเสานะคะแล้วเราก็จะมาทำการขึ้นลายกันอีกทีค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จอีกทีนะคะ เราจะถักลงมาให้ชนกับ ก้นตะกร้า ลักษณะนี้นะคะพอถักมาชนกับก้นตะกร้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการ ตัดลนเชือกนะคะตัดลนปลายตัดพยายามตัดให้เหลือสักประมาณ 3-5 มิลนะคะอย่าให้เหลือเยอะเกินไปเพราะว่าถ้าเวลาเราลนเชือกนะคะลนไฟ เขาจะเป็นก้อนใหญ่ค่ะ การลนนะคะเราจะใช้ไฟอ่อนค่ะเพื่อที่เชือกเราจะไม่ดำนะคะ ป้องกันไม่ให้เชือกดำนะคะใช้ไฟอ่อนๆ นี่ค่ะก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เราจะมาถักให้ครบทุกเสากันเลยนะคะ ตะกร้าของเราก็ทำการพันเกลียวเสาเสร็จเรียบร้อยพร้อมสำหรับการขึ้นลายแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูนะคะว่าเราจะทำลายอะไรกัน นี่ค่ะ ฝากติดตามกันต่อกันด้วยนะคะ